สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแจ่วปลาร้ากันค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคั่วพริกแดงจินดา กระเทียม แล้วก็หอมแดงกันค่ะ เปิดเตาค่ะ เคล็ดลับในการคั่วนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะให้เขาสุกเร็วนะคะ เดี๋ยวคั่วไปสักพักหนึ่งน้ำเขาก็จะระเหยไปค่ะ ตอนนี้น้ำเขาก็เริ่มงวดแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วก็คั่วค่ะ เดี๋ยวเราขอตักพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงออกก่อนนะคะ เขาสุกแล้วค่ะ ส่วนมะเขือเทศเดี๋ยวเราคั่วอีกแป๊บหนึ่งค่ะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ เราก็คั่วจนน้ำเขาแห้งแล้วนะคะ แล้วมะเขือเทศก็สุกแล้วค่ะ เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ แยกเอาไว้กับพวกพริกหอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ ต่อมาเราก็มาเริ่มตำกันเลยนะคะ ใส่พริกแดงจินดาหอมแดงแล้วก็กระเทียมนะคะ ลงไปตำค่ะ ตำจนเขาละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปตำค่ะ มะเขือเทศก็ใช้บี้เอานะคะ ต่อมาเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ เกลือค่ะ ค่ะสำหรับแจ่วปลาร้านะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สูตรนี้นะคะเราทำหลายครั้งแล้วค่ะ อร่อยมากค่ะ แซ่บมากค่ะ ถ้าใครไม่ทานเผ็ดนะคะ จะต้องลดพริกลงค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ